JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะครูวามีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูวามีท่าเต้นนะคะ แล้วก็เพลงมาให้เด็กๆนะคะ เต้นตามคุณครูนะคะ เพลงนี้นะคะมีชื่อว่าเพลงช้างนั่นเองเด็กๆต้องร้องเป็นกันแน่เลยนะคะ ทีนี้เด็กๆนะคะทำท่าทางตามคุณครูนะคะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เด็กๆทำได้ไหมคะ อีกรอบนึงนะคะเด็กๆ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ที่คุณครูนะคะให้เด็กๆร้องเพลง แล้วก็เต้นประกอบเพลงช้าง ก็เพราะว่าครูวานะคะ มีนิทานมาฝากเด็กๆนั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าช้างน้อยชอบกินผักและผลไม้ ไหนเด็กคนไหนไม่ชอบทานผักเลยคะ และเด็กคนไหนไม่ชอบทานผลไม้เลยคะ ไม่ได้นะคะเด็กๆจะต้องทานผักและผลไม้ด้วยนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายของเราทำไมคะ แข็งแรงนั่นเองค่ะ ที่คุณครูนะคะให้เด็กๆร้องเพลง แล้วก็เต้นประกอบเพลงช้าง ก็เพราะว่าครูวานะคะ มีนิทานมาฝากเด็กๆนั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าช้างน้อยชอบกินผักและผลไม้ ไหนเด็กคนไหนไม่ชอบทานผักเลยคะ และเด็กคนไหนไม่ชอบทานผลไม้เลยคะ ไม่ได้นะคะเด็กๆจะต้องทานผักและผลไม้ด้วยนะคะ เพราะจะทำให้ร่างกายของเราทำไมคะ แข็งแรงนั่นเองค่ะ ช้างน้อยนะคะ เขาไม่ชอบทานผักและผลไม้เลย จนเขาปวดฟัน แล้วก็ท้องผูกเวลาเข้าห้องน้ำอีกด้วย คุณพ่อคุณแม่ของช้างน้อยกลุ้มใจมากเลยที่ช้างน้อยไม่ยอมทานผักและผลไม้ เดี๋ยวเรานะคะมาลุ้นกันนะคะเด็กๆว่าช้างน้อยอ่ะจะทานผักและผลไม้หรือเปล่าในตอนสุดท้าย ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องช้างน้อยชอบทานผักและผลไม้ ตะวันยิ้มแฉ่ง นกน้อยแข่งกันร้องเพลง ผีเสื้อขยับปีกครื้นเครง ดอกไม้เบ่งบานรับแสงตะวัน ช้างน้อยยิ้มไม่ออก ช้างน้อยบอกแม่ว่าปวดฟัน ท้องก็ผูกมาหลายวัน เวลาหลับฝันก็ฝันร้าย แม่ว่าคงเป็นเพราะอาหาร ช้างน้อยทานสเต็กเนื้อมากมาย เนื้อเหนียวเคี้ยวแล้วปวดฟันได้ เนื้อย่อยไม่ง่ายท้องจึงผูกอย่างนี้ พ่อแม่เลยพาช้างน้อย เดินข้ามดอยไปหาหมอหมี หมอหมีบอกทานเนื้อเยอะนะสิ ทานพอดีพอดีนะเจ้าช้างน้อย หมอหมีจึงแนะนำว่าควรหันมาทานผักผลไม้บ่อยๆ ทั้งถั่วฝักยาว แตงกวา กล้วยอ้อย ผักกาดคะน้า ย่อยง่ายวิตามินมากมี หมอหมีแนะนำต่อว่า ผลไม้นานาให้วิตามินซี ทานแล้วกระดูกและฟันแข็งแรงดี ผักหลากสีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ช้างน้อยกับพ่อแม่แวะสวนป่า เก็บผักกาดคะน้าถั่วแครอทขึ้นฉ่าย ผักบุ้งผักชีกะหล่ำปีอีกมากมาย หอมหัวใหญ่พริกมะเขือเทศน่าทาน กลับถึงบ้านช่วยกันล้างผัก ช้างน้อยนึกคักช่วยพ่อแม่ทำอาหาร ลวกผักในหม้อไม่นาน ก็ตักใส่จานวางบนโต๊ะสีชมพู แม่บอกผักผลไม้บางชนิด เช่นแตงกวามะเขือเทศอาจมีพิษตกค้างอยู่ ต้องแช่น้ำทิ้งไว้สักครู่ ทานสดๆลองดู คุณค่ามากมี วันต่อมาตะวันยิ้มแฉ่ง แมงปอล้อลมเล่นดนตรี ช้างน้อยตื่นขึ้นอารมณ์ดี เพราะเช้านี้ช้างน้อยหายปวดฟัน เข้าห้องน้ำก็อึสบาย ช้างน้อยหายท้องผูกทันควัน เป็นเพราะผักผลไม้เหล่านั้น ช้างน้อยสุขสันต์ อึไปยิ้มไป
เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบแล้ว เด็กๆได้ความรู้อะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆได้รู้ว่าการทานผักและผลไม้ทำไมคะ มีประโยชน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เด็กๆควรทานผักและผลไม้ และทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะไปเริ่มทำใบงานกันเลยค่ะ
ทีนี้นะคะเด็กๆก็มาดูใบงานนะคะ คำชี้แจงก็คือ เมื่อนักเรียนฟังนิทานเรื่องช้างน้อยไม่กินผักจบแล้ว ให้เด็กๆนะคะ ดูรูปภาพและระบายสี อาหารที่มีประโยชน์ที่ช้างน้อยควรรับประทานนะคะ เด็กๆก็ดูนะคะ โอ้โห มีหลายภาพเลยใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้เด็กดูนะคะ แครอทใช่ไหมคะ แครอทมีประโยชน์ไหมคะ แครอทนะคะมีประโยชน์เด็กๆก็ระบายสีลงไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะครูก็ระบายสีแครอทเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเด็กๆดูสิคะ เอ๊ะผลไม้อะไรคะเด็กๆสตรอเบอรี่นะคะถ้าเกิดช้างน้อยควรรับประทานเด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีให้สวยๆนะคะเด็กๆ ครูก็ระบายสตรอเบอรี่เสร็จแล้วค่ะต่อไปนะคะเด็กๆนะคะดูรูปสิคะนี่คือผักอะไรคะ แตงกวานะคะแตงกวามีประโยชน์ไหมคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะเด็กๆระบายสีเลยค่ะ ในที่สุดนะคะครูก็ระบายสีแตงกวาเสร็จแล้วค่ะเด็กๆดูนะคะ ดูผักอะไรคะผักคะน้ามีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์นะคะและช้างน้อยควรรับประทานนะคะเด็กๆก็ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีลงไปเลยค่ะ ในที่สุดนะคะครูก็ระบายสีผักคะน้าเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้นะคะเด็กๆมาดูค่ะ เอ๊ะรูปนี้คือรูปอะไรคะ รูปกวาดใช่ไหมคะลูกอมควรระบายไหมคะ ไม่ควรระบายนะคะเพราะว่าทำไมคะไม่มีประโยชน์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือรูปอะไรคะเด็กโหเฟรนช์ฟรายนะคะเฟรนช์ฟรายก็เป็นอาหารประเภททอดนะคะเด็กๆทานก็ไม่ดีต่อสุขภาพเหมือนกันค่ะเราก็จะไม่ระบายนะคะเด็กๆต่อไปเป็นรูปอะไรคะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเราก็จะไม่ระบายนะคะเด็กๆต่อไปนะคะรูปอะไรคะเด็กๆองุ่นนะคะองุ่นนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะช้างน้อยควรรับประทานเด็กๆระบายสีลงไปเลยค่ะ ที่สุดนะคะครูก็ระบายสีองุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะเด็กๆมาดูค่ะนี่คือรูปภาพอะไรคะเด็กๆน้ำอัดลมนะคะไม่มีประโยชน์เลยค่ะนอกจากทำให้ฟันผุแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆดื่มมากนะคะเด็กนะคะก็จะเป็นโรคอ้วนอีกด้วยนะคะต่อไปนะคะเด็กๆนี่รูปอะไรคะเด็กๆมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะเด็กๆนะคะระบายสีเลยค่ะ
มะเขือเทศนะคะเป็นสิ่งที่อะไรคะ ช้างน้อยควรรับประทานค่ะ
ในที่สุดนะคะใบงานนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆนะคะอย่าลืมตั้งใจระบายสีและถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และสุดท้ายเด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะไว้เจอกับคุณครูได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ